เบิ้ลแมงปอมีเดียนะคะ รู้สึกตื่นเต้นกับป้ายปายโอริโอและตะวันแดงมุกดาหารวาไรตี้ 4 ชั่วโมงนะ firm คิวป้ายปายโอริโอเต็มวงเต็มโชว์เสาร์วันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2567 ณ ตะวันแดงมุกดาหารวาไรตี้ เปิ้ลแมงปอมีเดีย คนหางานบ้านนอก สายจมขาเลาะนะคะ อันนี้เป็นเพจตะวันแดงมุกดาหารนะคะ ตะวันแดงมุกดาหารวาไรตี้อยู่กับคุณกิติพลและอีก 22 คนป้ายปายขายโต๊ะ VIP 1,000 บาท โต๊ะเปล่า 4 ท่าน inbox จองได้เลย ถึงเวลาฟีนิกซ์โบยบินมาให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับ ฟีนิกซ์โบยบินแล้วนะคะ ทุกคนแม่เพชรไปแน่นอนนะคะ แม่เพชรไปแน่นอน ใครที่อยู่ใกล้ก็มานะ ไปเจอกันในงานนะคะ อันนี้คือภาพที่เพจตะวันแดงลงนะคะ 10 กุมภาพันธ์ 67 นะคะ ใครนะคะที่เป็น FC สายอีสานนะคะ ใครที่เป็นคนมุกดาหารหรือใกล้เคียงถ้าจะมาก็ add ไลน์มานะคะ 0652393899 นะคะ เดี๋ยวให้ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ นัดเจอกันค่ะนะ นัดเจอกับแม่เพชรได้นะ ปกติแม่เพชรไม่เข้าผับเข้าบาร์นะคะทุกคน แต่วันนี้ป้ายปายโอริโอมานะคะ ต้องเข้าค่ะทุกคน มีงานอะไรก็ต้องสละเวลานะคะ เพื่อที่จะมาให้กำลังใจน้องปายปายโอริโอ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แม่เพชรด้วยนะคะ